寒いね。分かった。また、寒い。パパ、ミイキの温かいものを飲みたい。はい、オッケー、だって、分かった、これ見て。わあ、なにこれ、ミキ。あー、わー、なに、わ。お、お水いっぱい出てる。好きよ、いっぱい、お水入れてるよ、見て。あ、パパ、パパ、入って。

แล้วนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาฮะเจ้า okay, ก well. ็จะเกี่ยนตรงนี้เอาดูนะโนมิมอนะเจ้าโอเคตรงนี้ใครดีก็กลับนะถึงแล้วค่ะดิสนีย์สี่เจ้าก็เดี๋ยวบ้าบ้ามาเตะเดี๋ยวก็แล้วคุณอันโนมุกมันจะมาอันนี้ปุ๊บชิคก้าชิคก้าเฮ้ยนะชิคก้าชิคก้าเยี่ยมเจ้าอย่างเจ้าอันโนมิมอนนี้อ๋ออีส์เจ้าก็ โ okay, okay, อเคโอเคไม่เป็นไรบ่าวบ่ามัดกันจากอะไรกันคนนี้ของเราค่ะนี่ค่ะอ้าวเห็นประเทศนี่ประเทศไทยไหมคะออโอ้บองไม่เห็นแสงอาทิตย์ย้อนสะท้อนนะคะจะตุมาเจจตุจตมาเจ พี่เจ้ก็เดี๋แม่ไปซื้อน้ำไม่กิน่ะไม่เจอเอาหนูอาตะร้หนมีใอ๋อัด้อยู่มดปตะอกก้กไปกันไปซื้อน้ำมไม่กินกันเ้ยนี่กนกินน้าม่ก็เน่ยเลยนาะ ไอ้มาล่ะอ๋อไม่กินมิด้อเร็วูไม่ก่าแอีกเป็นไมู่้นี่นะิวน้อขายลูกเดี๋ยวหานะจะแสบก่อนนะคะจะแสบปวดหิวน้ำอย่างเดียวค่ะป้าปกเจอมิสูมีน่ก่อนไหนี่หน่าอมเตะก็ระคัดตะกี้เตยหยอ เราเล่นเคร่องสูน้ำมุั่นนี่น้องมินเทเป็นน้ำอุ่นว่ะนี่มันดูแบบที่หันไปข้างหลังเขาแล้วเก้าอี้ก้องหันไปข้างหลังแล้วนะโอ้โหวิวสวยเลยนะคนกำลังเริ่มขึ้นมานะคะคนกำลังเริ่มเข้าค่ะนี่ค่ะ อ่ะโอเมเซ Frances, ป่ป้าป้าพก็โอเมเซ่แบบนีะเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อน้ำให้กจแสบก่อนนะคะที่เราถึงแล้วนะคะนิสนี่ซีป้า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 ไอเด็กเดี๋ยวแว้ร้านซื้อน้ำให้กจแสบแป๊บหนึ่งซื้อน้ำซื้ออะไรไปดื่มด้วยนะคะโอ้ ไม่กินอ่ะไม่เต็มอจะกินะเอ๊ะะเอสองกล้องอ้ไทยนซือย่ซืออไอบัตรยนไ่ซืยถือถือไม่นะไม่ซืมีน้ามันี่

うん、寝てよ私。<laughs> นะครับยามเจฟเป็นอะไรนะครับสวยมากนะข้างในเหมือนเหมือนภูเขาจริงมากๆครับโอ้โหสุดยอด